สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official ครับทักทายพี่ทักทายน้องสู้ผู้สู้คนเข้ามาเว้านัวหัวมวนกันเรื่องราวอีหยังมาเว้ากันในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับพี่หมอนอิงเฮ็ดแบบนี้ เกิดขึ้นอยู่อำเภอปะท้ายพี่น้องครับสิ่งที่พี่หมอนอิงเฮ็ด เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนครับมีความสุขและก็มีรอยยิ้มตามเอื่อยกับน้อง พี่หมอนอิงกับน้องอุ๋งอิงพี่น้อง ส่วนเรื่องเล่าสิเป็นเรื่องหยังนั่นเดี๋ยวเฮามาคุยกันในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะคือเก่าเหมือนเดิมมาละฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบ่าวอดุล เจ โอ วัน Official คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง พี่น้องครับบ่าวอดุล ได้ติดตามเกาะติดเนาะช่องลำเพลิน Official คือจังไทเฮาเจ้าข่อยนี่ล่ะ ไปเห็นช่องพนนครับช่องเซียนนเซียวบอดโจหลังจากที่อีหลาน้อยเดินทางมาฮอดมาถึงสถานที่ทำการแสดงครับมื้อนี้อากาศเป็นสีหนาวๆพี่น้องอยู่อุดรกะหนาวบ้านบ่าวอดุลกะหนาวคือกัน ทาง โคราชอำเภอปะท้ายมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่หันครับพี่น้องครับ กะอากาศสีหนาวคือกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยมาฮอดมาถึงพี่น้องครับปรากฏว่าเพิ่นลืมเสื้อแขนยาวนะครับเพิ่นก็คิดว่ามันสิบ่หนาวเพิ่นก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวลงมาพะนะ พี่หมอนอิงครับใส่เสื้อแขนยาวถอดเสื้อนะครับตัวที่เจ้าของใส่นั่นแหละครับ ให้อีหลาน้อยอุ๋งอิงใส่เลยพี่น้องให้น้องใส่แล้วเจ้าของก็ย่างไปเอาไม้นะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เห็นว่า นะครับบอสโจ ได้เลือกคนที่มาดูแลอีหลาน้อยอุ๋งอิง บ่ผิดครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนที่เห็นในคลิปก็เข้าไปคอมเมนต์อาจจะบ่ได้โฟกัสเรื่องนี้ครับแต่บ่าวดุล เห็นแล้วเอ๊ะน่าเอามาเว้า เอาความสุขสองพี่น้องมาสู่พี่สู่น้องฟังเนาะเอาภารกิจของพี่หมอนอิงมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับพี่น้องครับพี่หมอนอิงนะครับถ้าผู้ใดติดตามตั้งแต่เริ่มต้นของการเข้ามาช่วงแรกๆของการเข้ามานี่หลายคนนะครับก็มีแต่ตั้งคำถามว่าสิอยู่ได้บ่นะครับสิดูแลน้องได้บ่ นะครับหลายคนนะครับก็ มีทั้งทัศนคติที่ไปในทางลบเนาะนะครับกับการมาของพี่หมอนอิงในช่วงแรกๆครับพี่น้องช่วงแรกๆก็คือฤดูกาลแรกๆที่เพิ่นมาเบิ่งน้องมาเบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิงครับหลังจากนั้นครับเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนพี่น้องครับกาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คน อีหลาน้อยอุ๋งอิงกับพี่หมอนอิงครับ เรียกได้ว่าถ้าเจอน้องอุ๋งอิงก็ต้องเจอพี่หมอนอิงถ้าเจอพี่หมอนอิงก็ต้องเจอ น้องอุ๋งอิงครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ขาดบ่ได้ครับในการ ไปโชว์หรือไปแสดงอยู่หม่องใดของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเพราะ เอฟ ซี นะครับเพิ่นสิคุ้นเพิ่นสิชินตากับบรรยากาศแบบนี้ครับหลายครั้งหลายเทื่อแม่นบ่ครับตั้งแต่ช่วงที่อีหลาน้อยมาฮอดมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆบ่าวดุลนะครับหรือพี่น้องก็สิสัมผัสได้ว่าถ้าบนเวทีมีพ่อโจนะครับอีหลาน้อยก็สิมีความมั่นใจมั่นอกมั่นใจในการโชว์ในการแสดงนะครับหลังจากนั้นหลังจากพี่หมอนอิงมาพ่อโจนะครับก็มี การติดงานติดภารกิจครับอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะครับก็เป็น ก็มีพี่หมอนอิงครับเป็นคนที่ค่อยนะครับสร้างขวัญกำลังใจให้กันและกันนั่นละเอ่ยกับน้องเนาะหลายครั้งเขาสิเห็นการ ซอยน้องนะครับแบบนี้ของพี่หมอนอิงครับการดูแลน้องแบบนี้เนาะเป็นหลายคนก็สิบอกว่าเป็นหน้าที่แม่นบ่ครับที่ต้องเฮ็ดที่ต้องทำแต่ว่านะครับความฮักความแพงนะครับของพี่หมอนอิงกับอีหลาน้อยอุ๋งอิงนี่บ่าวดุลคิดว่า มันหลายก็คำว่าผู้ดูแลเด้อพี่น้องครับบ่าวดุลคิดว่าเป็นเอื้อยกับน้องกันพุ่นละนะครับปานพ่อพ่อแม่เดียวกันหรือเกิดบ่แม่นเว้าโพดเด้อครับเด้อปานเกิดมาในท้องเดียวกันกับแม่เดียวกันครับพี่น้องเป็นลูกสาวแม่หน่อยอีกคนนึงสำหรับพี่หมอนอิงครับ เหตุการณ์ที่พี่หมอนอิงเฮ็ดแบบนี้บ่แม่นเกิดขึ้นแต่มื้อนี้หรือว่าเหตุเกิดขึ้นอยู่อำเภอปะไทยแค่นี้ครับพี่น้องหลายคนถ้าติดตามคลิปของช่องลำเพลิน Official สิเห็นเทิงหานเทิงเวทีนะครับในช่วงที่อีหลาน้อยมาใหม่ๆเนาะช่วงที่เพิ่นทัวร์ มินิคอนเสิร์ตนะครับบางครั้งบางช่วงนี่นะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิง ลืมหรือว่าอาจจะเว้ากับ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วลืมจังหวะเพลงหรือท่อนเพลงเนี่ยครับพี่หมอนอิงก็สามารถที่จะซอยน้องได้นะครับหลังหานหลังเวทีหรือเทิงหานเทิงเวทีน้ำกัน กะเรียกได้ว่าเป็นอีกนะครับสิ่งหนึ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นอยู่ตลอดเวลาครับ มามือนี้ครับอยู่อำเภอปะไทยครับสิ่งที่หลายคนเบิ่งคลิปของเสียนนท์อาจจะเบิ่งผ่านๆไปครับแต่อาบาวดุลไปเห็นแล้วเอ๊ คือเฮ็ดดีนะครับเฮ็ดดีได้ใจและก็แสดงถึงความฮักนะครับความแพงต่อน้องอีหลีก็คือ การถอดเสื้อที่ตัวเองใส่อยู่นี่ครับเสียสละให้กับน้องนะครับเพื่อ นะครับรักษาสุขภาพนะครับอีหลาน้อยก็บอกอยู่ว่าหลาลืมหลาคิดว่ามันสิบ่หนาวก็เลยบ่ได้เอาลงมานำแต่ในในในขณะนั้นครับน้องอิงย่างกลับไปเอาตัวใหม่หรือย่างกลับไปเอาเสื้อก็ได้ครับแต่พี่มันอิงบอกว่าบ่ต้องใส่เอาตัวนี้บ่ล่ะตัวที่พี่ใส่อยู่นี่นะครับพี่มันก็ถอดแล้วให้น้องใส่เลย นะครับ แล้วก็มีคำบอกหนึ่งกันว่าเดี๋ยวสิบ่สบายนะครับนั่นหมายความว่าการดูแลของพี่มงอินก็คือการดูแลวงไปนำครับพี่น้อง ถ้าอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะครับบ่สำบายหรือว่าบ่มีเสียงนะครับเฮาก็จะเห็น ช่วงนะครับเดือนสองเดือนก่อนเนาะนี่เป็นช่วงที่อีหลาบ่สำบายเว้าก็ให้อีหลาอยู่ดีมีแห้งเสียงเพิ่นก็สิบ่มีแม่นบ่ครับขึ้นฮ้านขึ้นเวทีก็ขึ้นไปร้องเพลงนะครับกะ ลงมาก็มีน้ำตาเพราะว่าเพิ่นมีความตั้งใจ เอฟ ซี แฟนคลับมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็อยากโชว์ความสามารถเต็มที่ฉะนั้นครับการดูแลให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีสุขภาพที่ดีนะครับบ่เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอหรือดูแลเสียงดูแลความเป็นอยู่ที่ดีก็เฮ็ดให้วงหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับแต่ละหม่องแต่ละบอนเนี่ยได้เห็นความสุขได้เห็นอีหลาน้อยอย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ และก็ชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะบ่าวดุลคิดว่าหลายคนนะครับที่เบิ่งคลิปนะครับแต่ว่ากับบ่ได้โฟกัสเรื่องนี้ครับก็ลองย้อนย้อนกลับไปเบิ่งครับคลิปมื้อนี้ล่ะช่องเซียนนเซียวบอโจครับช่วงที่อีหลาน้อยมาหาดมาหอดมาถึงครับพี่หมอนอิงถอดเสื้อแขนยาวให้อีหลาน้อยอุ้งอิงนะครับกันหนาวพี่น้องเทิงฝนตกเทิงหนาวถือว่าอากาศเย็นเลยแหละมื้อนี้นะครับเรียกว่าทั่วประเทศเลยมื้อนี้อากาศเนาะเดี๋ยวหาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนพี่น้องเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับมีโอกาสสิบ่สำบายได้หลายคนบ่ว่าแต่อีหลาอุ้งอิงครับพี่หมอนอิงเองหรือว่า ทีมงานสาวน้อยศิลปินสาวน้อยเองก็ต้องดูแลสุขภาพเด้อนะครับอากาศหนาวอากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนแต่เฮาเจ้าข่อยคือกันละ เอฟ ซี แฟนคลับในช่องบ่าวดุลคือกันนี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวดุลขึ้นมาเว้าคลิปนี้ก็อยากนำเสนอมุมตะหักตะหักแบบนี้พี่น้องครับตามสไตล์ช่องนี้ละนะครับเพราะว่า บ่มีดราม่าพี่น้องบ่เอาแต่ความตะหักเอาแต่ความน่ารักเอามุมน่ารักน่ารักของอุ๋งอิงนะครับพ่อโจแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฝากพี่ตอนน้องเว้าสู่กันฟังสันดอกพี่น้องนะบอกบอกเก่าเล่าสู่กันฟัง เอฟ ซี แฟนคลับอยากไปเห็นบรรยากาศจังซี่กะล่องนะครับย้อนไปเบิ่งคลิปของช่องเซียนุ่นเซียวบอโจเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นลงไว้แต่ว่านะครับบ่าวดุลไปเห็นแวบเดียวเท่านั้นแหละครับก็เลยเอามาเว้าบอกพี่บอกน้องว่าการดูแลของพี่หมอนอิงนะครับที่ดูแลน้องนี่นะครับถือว่าดีสมบูรณ์แบบชื่นชม นะครับชื่นชมถึงแม่หน่อยกะ ไว้วางใจนะครับไว้วางใจให้พี่หมอนอิงดูแลน้องนะครับแต่ก็ทำหน้าที่ได้ดีทั้งด้านล่างด้านหลังเวทีหรือว่าบนเวทีพี่น้องครับสมบูรณ์แบบสำหรับผู้ยิ่งที่ชื่อว่าพี่หมอนอิงสอบผ่านนะครับผ่านผ่านผ่านสามผ่านเลยล่ะนะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเปิดใจยอมรับตั้งแต่ สองสาม เดือนแรกที่เพิ่นมาอยู่ครับพิสูจน์ตัวเองกาลเวลาได้พิสูจน์แล้วคลิปนี้บ่าวดุลน้ำอ้อยเว้าซ้ำนี้ก่อนครับพอได้มีความสุขไปน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับบ่าวดุล เจ วัน Official สวัสดีครับ